ที่โรงเรียนบ้านนนหมู่ห้าตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตลิ่งชันโมเดลขยายผลจากโรงเรียนสู่ชุมชนตามแนวพระราชดำริเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้มีการมอบอุปกรณ์ มอบอุปกรณ์กีฬาถุงยางชีพจากเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาและมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านนนจำนวน เจ็ดสิบสาม ชุดและนำไปมอบให้แก่กลุ่มเปราะบางที่อาศัยอยู่ในชุมชนรอบโรงเรียนจำนวน สิบ ชุด จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำนายอำเภอจะนะจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานกำลังพลข้าราชการทหารตำรวจคณะผู้บริหารครูและนักเรียนร่วมกันปลูกต้นไม้ตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้าทาสีอาคารเรียนล้างทำความสะอาดห้องน้ำและเก็บขยะมูลฝอยปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสะอาดสวยงามอันเป็นการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีเพื่อส่วนรวม